จัดอันดับท่าไม้ตายสุดเท่ของแต่ละคนหน่อยครับ Starburst Stream จาก Sword Art Online คิริโตะครับ
ท่านี้เด็กสมัยก่อนเขาเบียวกันเยอะนะ เอาไง เอาไง
ห้าห้า
อ่าห้าอันดับห้าครับ
หมัดประกายการครับ
Black Fat ตีตีแล้วมันติดคีอันนี้
ต่อยแรงมันต่อยแรง
ใช่ใช่
เอาสี่ไหมสี่
พลังคลื่นเต่าจาก
โอ้ โอ จี เลยนะเนี่ย
สาม
เทศกาลเซนโชครับ
ได้ข่าวมาว่าแรงอยู่
คนคนจัดไม่เคยดูดิ ผมว่าเอาไปสักสิบก่อน
เอาแล้วหมัดจริงจังครับ
โอ้โหอันนี้หนึ่งเลยไหมหนึ่งครับหนึ่ง
อันดับหนึ่งครับ
เอ้ย
แม่งต่อยแรง
อ่า ต่อยแรงต่อยแรง
มันก็แค่ต่อยธรรมดาเลยนะ
ก็ต่อยธรรมดาแหละครับ แม่งโหดสุดในจักรวาลแล้ว อันนี้
Go Experience Requiem ครับ
อื ม Requiem อันนี้น่าจะทรมานกับคนโดนมากเลยนะครับ
หกไหมตายเรื่อยๆ
เออ ตายเรื่อยๆหกแล้วกัน มันยังไม่ brutal เท่าไหร่
ลาเซนกันครับกระสุนวงจักรครับ
เก้าไหมเผื่อมีอันที่ดีกว่า
หมัดดาวตกเปกัสซัสครับ
โอ้โห เปกาซัสยังไม่เท่าไหร่
ยังเป็นบอลยังเป็นบอล
สักแปดแล้วกันครับ โอ้โหอันนี้
โอ้คากุระแดนครับ
ละ
ท่ามันเท่มาก มีไฟชุบๆอะไรเต็มไปหมดถ้าเทียบเนี่ย
ถ้าโยริจิใช้อาจจะอยู่สูงขึ้นนะ
เพิ่งได้ไปเพิ่งเป็น
ผมให้เจ็ดอ่ะเจ็ด
เอา
เจ็ดเจ็ดเจ็ดไป
เจ็ดอ่ะอันสุดท้ายไม่มีสิทธิ์เลือกเลยนะอ่ะท่าสุดท้ายครับเป็นท่า
เก้าขุนเขาแปดสีนันดรหนึ่งโลกธาตุหนึ่งพันจักรวาลรวมเป็นสหโลกธาตุตีสหโลกธาตุรวมกันเป็นสิ่งใดที่ไม่มีตัดได้
วิชารับสามดาบสาตีสหแต่ว่าสุดทุยแม่งทรมานไม่ใช่คนโดนฟันนะทรมานกูเนี่ยทรมาน